สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับช่างนังออนทัวร์ครับ วันนี้จะมารีวิวหัวลากเดก้า3 ยี่คันนี้ครับ ว่า up step อะไรบ้างครับเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปดูฝั่งขวาครับ แต่คร่าวๆนะเห็นข้ออ่อนแล้วเนี่ย อันนี้ก็หัวลากมันครับนอกเรื่องก่อนหัวลากครับเนี่ยหัวลากช่าง ปลดระวางทำอะไรบ้างเนี่ย ปาดท่อ โอ้คันนี้ทำท่อใหม่ครับ ท่อกอไก่แล้วเปล่ากุ๊กกุ๊กเอ้ยไม่ใช่
มือเห็นมาอ้างอ้างอ้าง
นี่ฮะโอ้
เรียนนอกก่อน
3 ยี่ครับ3 ยี่คันนี้
เออมันอย่าง
3 ยี่ปั๊มสายแล้วครับแปลงหมดทุกอย่างครับแรงครับ ดันได้ครับดันได้ แรงแรง
แต่ก็มึงนี่เลยเป็นมาแต่
อยู่ดูครับดูงานเชื่อมครับ งานเชื่อมเติมลวดนะครับเนี่ยงานเชื่อมเนียนๆครับเติมลวด
เอออยู่หันเลย
4 นิ้วฮะ งานยึดอันนี้ยังไม่เสร็จครับเหลือ โครงสร้างยึดอีก เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นเนี่ย เดี๋ยวฝั่งนู้นฝั่งนู้น ก่อนจะไปก็ดูหน้ารถกันนะ นี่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 โอ้หน้ารถ นี่ครับของไปเนี่ย นี่ครับช่างกำลังจะ ทำการ นี่โอ้โครงหลังซิ่งด้วย
เดี๋ยวก็มา
นี่โครงหลังซิ่งครับ
บิ๊กเทอร์โบ
นี่ช่างกำลังประกอบหลังเจาะ นี่ที่เด็ดนู่นนู่นนู่นเห็นไหมน่ะโอ้ เขาว่าไอ้วิ่งถ้ามันเหนื่อยมันจะพ่นควันหรือพ่นไฟออกตรงนี้ครับเนี่ยใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ท่อพ่นไฟเนี่ยตรงนี้เนี่ย <laughs> โอ้ เฮ้ย ดูดิมีสปริงจับด้วยอย่างจ้าบอ่ะ อย่างจ้าบอ่ะโอ้
ต้องคอยมันคือสั่นว่ะโทรศัพท์
ดูอย่างจ้าบอ่ะ นี่ยังไม่เสร็จนะเนี่ยอันนี้คือ บาร์นี้คือค้ำยันก่อนยังไม่เสร็จครับต้องทำไอ้ค้ำโค้งตัวนี้นะเป็นบาร์ 304ครับ4 นิ้ว คันที่2ของเฮียปรีชาครับ ช่างคนนี้รับทำทั่วประเทศครับ ถ้าช่างไม่ลำนะครับไปทำได้ฮะ ช่างบอกว่าถ้าคิดว่าลำก็ทำเอาเองครับ คันนี้ช่างบอกว่า หน้าไม่งอแต่ก็รอนานนะ <laughs> พอดีว่าคิวเยอะคิวเยอะ
เน้นงานเนียน
ดู ครับเนี่ยตรงข้ออ่อนนะเนี่ย
พอได้ทุกจุด
นี่อันนี้คือตรงหลังเทอร์โบครับ
ตัวนี้เป็นสูตรหอนครับสูตรหอน
นี่ครับสูตรข้างในยังไงผมไม่บอกครับหมกก่อน
หมก
หมกกับหมกใส่ใบตองครับหมก
ไม่ร้อนครับไม่ต้องตีกลวยครับ
นี่งานเชื่อมเนียนๆครับ ข้ออ่อนอย่างดีครับ
ญี่ปุ่นแท้ไม่จกตาแน่นอน
โอเคครับผมรอชมคลิปต่อไปนะว่าตอนเสร็จแล้วเสียงมันออกมายังไงฮะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทำคลิปออกไปอีกเรื่อยๆครับ โอเคคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ